มะขามเคลือบกาว <laughs> ไอ้เชี่ยนี่มะขามเคลือบกาวเหี้ยอะไรวะ
<laughs> กินนะไม่ได้ไม่ได้ดมนะกิน
โคตรเหี้ยเลย กินเลยตัวนี้คือแบบว่าตายด้วยน้ำลายฟูมปากอ่ะ
ยืกิน ตายน่าจะตาย
<laughs> ดีไปไหมทำไมอย่างนี้
โดน โดนกระทืบอ่ะ
ไปกันเด้อไอ้เมิร์ฟมึงโดนแล้ว <laughs> เอาเฮ้ยเมิร์ฟมึงดีดคนละฝั่ง <laughs> กูนึกว่าจะมากับกูไอ้ยี่มันไปวงฟ้ากูลืม
เอา พี่อะเป็นคนละฝั่ง <laughs> หรือว่าจะมีใครเล่น เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยว
เออฟัก <laughs> แม่งเอ้ยดีจากกูเอ้ยเดี๋ยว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 อะไรนะเมื่อกี้เห็นอะไรแปลกๆนะ
เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยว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 
เกิดอะไรขึ้น
แบบนี้ใช่ไหมแบบเมื่อกี้แบบนี้ใช่ไหม
อะไรพี่
ไอ้เหี้ยขับรถไปแล้วปล่อยรถแต่ทะลุกล่องไปเลยเว้ย Baby I don't know why จึงแกล้งเป็นชายชาตรี และใจพูดตรงๆไม่ใช่คนแบบนั้นเออ
เออ
เอ้ยเธอฉันก็เมื่อกี้พี่ร้องเพลงเฮ้ยเธอฉันก็คนทนเหยียดฉัน
<laughs> เออมีเออด้วยนะ
Is that a go
น้อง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 
เฮ้ย กูไม่บอกมึงดีกว่าเมิร์ฟ เฮ้ยเอ้ยอ่ะฮะ ผีหลอก <laughs> ไอ้เหี้ยหายต่อหน้าต่อตากูนี่หายต่อหน้าต่อตาเหรอฮะอืม
อ๋อที่ตรงนั้นตรงนั้นแหละ
มันจะชุบตัวเองมันจะชุบเองป่ะน่ะนะอะไรของมันวะโหมึงเอาไอ้วอลมาจากไหนเนี่ยมันตั้งไอ้วอลล้อมตัวเองตัวสุดท้ายละตัวสุดท้ายละเล่นเล่นกับมันก่อนไหมหยอกหยอกอะไรเงี้ย
หยอกแล้วนะหยอกหยอกหยอก
โยนโยนแฟดมันโยนแฟดมันใครมีแฟดเออ
<laughs>
ตามหาหวานใจอายุสิบสี่สิบห้ารุ่นพี่ก็ได้นะเย็ด
เย็ดมามามาผมเองครับผมเองครับผมบ้างครับ
เย็ดพี่เองพี่เองพี่เองพี่ก็อายุเยอะแล้ว
เฮ้ยต้องผมต้องผมแล้วต้องผมแล้วพี่สามสิบพี่แก่เกินอันนั้น
ผมผมเองผมเองผมเอง
ผู้ชายผู้ชาย ผู้ชายนะ
ไอ้เว้ยเอาไปเลยกูไม่เอา
กูต้องดี ผู้ตัดผมทรงอะไรวะไอออม
ทรงที่พี่ตัดอะ
ทูทูบ็อก
yes yes ผมสามเส้นมึงยาวแล้วนะ
ทูทูทูบ็อก
ถามว่าพี่พี่ตัดผมทรงอะไรวะผมอยากตัดปะ ทูบ็อกทูบ็อก
พี่ พี่น่าจะบอกแบบเกรียนๆไปพี่
ถามใหม่ดูดิลองถามใหม่ดูเดี๋ยวกูไปตัดทรงใหม่แบบใหม่มา
ทำไปเลย สกินเฮส
ทรงบวชสามพรรษาอะไรเงี้ย <laughs> เอาแบบไม่เกิดเลยแบบเนียนๆไปเลยเออพระพระเขาตัดผมว่าเวลาผมเขายาวอ่ะมีปะวะมันต้องตัดดิวะใช่ปะ
ให้เขามีโกนโกนเองพี่โกนโกนในนั้นเลย
เออ เพราะว่ามันก็ไม่ยากนะทรงมันก็ไม่ได้อะไรมากมาย
ใช่มันไม่ตัดยากผมยังตัดได้เลยพี่จะตัดไปละผมตัดให้
<laughs>
มันเป็นทรงเดียวที่ตัดเป็น
skinhead กับโลน <laughs> กับไอ้โลน
โลน
<laughs> เออพี่เคยขึ้นหลังคาบ้านนะแบบเปิดหน้าต่างไปแล้วก็ไปนอนบนหลังคาแบบปูเสื่อนอนเลยแบบแบบนั้นเลยคือแบบ
เคยเหมือนกันเคยเหมือนกัน
feel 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 เมืองนอกอะ
ตอนตอ นเด็กอะตอนนั้นตอนเด็ก
feel อเมริกาเลย
แล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้คือแบบกูทำไปเพื่อ
<laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ย
เคยปีนต้นไม้แล้วไปแบบว่าไปเล่น
อ่าแบบทำบ้านต้นไม้อะไรเงี้ย
นั่งเล่นประจำ ไม่ไม่จะต้นไม้แบบจะมีที่ประจำอะไรเงี้ยแบบเอ้ยเหี้ยที่ของกูอะไรเงี้ย
เออ สนุกนะสมัยก่อนนะไม่มีโทรศัพท์แต่ว่าสมัยนี้ก็สนุกอีกแบบนะสนุกแบบมันมีอะไรหลากหลายให้เรียนรู้เก็บมันเป็นความทรงจำไปซะเราเรียนรู้อะไรใหม่ๆดีกว่าเหมือนความรักแหละ
พ่อเออ เออไม่เหมือน
ถ้าคุณไม่ยอมหาคนใหม่คนเก่า
อ้าว
มันก็เหมือนเดิม
อ๋องั้นผมหาคนใหม่เลย
เอาเลยเลยได้ได้ feel ไปเรื่อยๆได้เปลี่ยนพัฒนาไปเรื่อยๆในด้านความรัก
อันนั้นอันนั้นเขาเรียกว่าเยีย
มันเป็นการพัฒนาตัวเองในด้านความรักไง
มันไม่ใช่ความรัก
<laughs> เราซ้อมเราซ้อมก่อนเราพูดกับเขาซ้อมนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมารักใหม่อะไรเงี้ย
ซ้อม ออกมาอีกทีมาอีกทีเขาไปมีคู่ใหม่แล้ว
เขามีผัวใหม่แล้วได้ลูกแล้ว
ซ้อมนะซ้อมมีผัวใหม่
เออแต่ว่าเออเมื่อกี้อะถ้ามันเหลือพี่อยากแบบหนึ่งหนึ่งว่ะแบบให้ทุกคนเป็นหนึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยถ้ามันเหลือแบบคนเดียวนะเราเรียงคิวไปหนึ่งหนึ่งใครตายก็คือตายอะไรเงี้ยที่หนึ่งอาจจะไม่ดีแต่ที่สองมีคอนเทนต์
โอเคโอเค
เนี่ยขวาเอ้ยขวาเอ้ยตัวนั้นตัวเดียวตัวนั้นตัวเดียว นี่กับพี่สองตัวปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยปล่อยตัวนั้นปล่อยตัวนั้นเดี๋ยว
โอเคโอเค สองตัวงั้นงั้นงั้นสองตัวนี้งั้นสองตัวนี้
เอองั้นเรางัดสองตัวนี้แล้วก็ค่อยมาหนึ่งหนึ่งกับ
แตกแล้วหนึ่งอะ
กับตัวนั้น แต่ใช่ปะนี่ยังยังยังเหลือตัวนี้อยู่
โอเคไปผมกวาดหน้าผมกวาดหน้าได้คิวแล้ว
อ่าเหลือตัวเดียวละ อย่าพึ่งอย่าพึ่งไอเดี๋ยวเราตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนอ่า พี่เป็นตากล้องเลยน้องพี่เป็นตากล้องเลยปะตอนนี้ครับศัตรูเหลือคนเดียวนะเราจะให้คนในตี้เราไปทยอยไปหนึ่งหนึ่งทีละคนครับไปแบบไม่ให้เขาเสียเปรียบอ่ะเออเอาเป็นเริ่มจากเบอร์หนึ่งก่อนนะไอออมก่อนแล้วกันนะ
อ่ะ ไอออมไป
หนึ่งหนึ่งนะแบบหนึ่งหนึ่งนัดเดียวนัดเดียวดึงหัวดึงหัวอะไรเงี้ยเข้าใกล้นะเอาชาร์จนะเอาชาร์จนะอย่ายิงนะคนอื่นอย่ายิงนะให้ออมก่อนนะออมมึงเข้าไปเลยมึงเอาเข้าไปเลยเดี๋ยววงจะบีบ
เอาไปบ้านแนว ไป ออมวิ่งไปเร็วๆดิ
พี่ออมมันออมออมมันสไนนะพี่
ตอนไหนก็เล่นไปเถอะเล่นไปเถอะเล่นไปเลยเล่นไปเลย
เลยเอาทนายก็ได้งั้นก็ก็ดึงหัวไงวูดแพคเกอร์ดึงหัวไงแบบปั๊บปั๊บหนึ่งนัด
มา เราดูนะครับไอ้ไอ้ออมเอายิงออมยิงออมยิงออมยิงไอ้ยิงกินกูกินกู
<laughs> ไอ้เหี้ยมัน ไอ้กินคู่ไอ้สัตว์
กินกูเอา
ปั๊บ หนึ่ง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 ไว้ไปไปสู้สู้ยังไงก็ต้องสู้เอ้ยได้ว่ะเอาว่ะ
เอา เย้
<laughs> แม่ไม่ไม่เหลือบ้างวะย่าไม่ตกถึงกูเลย
ป้ายโฆษณาอยากแต่งกับพี่ไหมมีแต่ดีของฟรีถาวร
ยีดใส่หน้าประยุทธ์เข้าไปเลยใส่หน้าประยุทธ์ปุ๊บ
เอ๊ะ
สวัสดีครับ
แล้วก็อ่านแคปชั่นว่าอยากแต่งกับพี่ไหม
อยากต่อยพี่เปล่า
<laughs> สามตัวสุดท้ายอยู่ตรงนั้นอ่ะบ้านไม้
โอ้หลายตัวพี่นั่นมันยิงกันอยู่ด้วยนะสองตี้อ่ะ
ยิงอ้าวอ้าวเริ่มไม่ใช่แล้ว
ไอ้มันยิงกันก่อนพี่มันอยู่นอกวงรอรอนี่ได้ถาไม่รีบอ่ะไอออมอีกแล้วกูว่าแล้วมันมีคนเดียวเลย
หามุมยิ้งมันอยู่ ใจร้อนไง
ไม่ได้เดสคิว
จะพักวิ่งเข้าไปปุ๊บเข้ารูไปปุ๊บท้องเลย <laughs> มันคิดไม่ยอมออกมาเลยทำอะไรไม่ได้อะ
ปล่อยมันยังไงมันก็ตาย
ตามสบาย
นั่นน่ะมันมันมันอ้อมมันอ้อมลงล่างออมเอาไปขวาเลยได้ออม
ออมดาวหนึ่งแล้วออมดาวหนึ่ง
อุ้ยวงแรงอยู่นะวงแรงอยู่นะตายหมดหรือยังเนี่ยไม่รู้ว่ะ
แตกแตกหมดแตกหมดแตกหมดแล้วแตกหมดแล้วแตกหมดแล้ว
เข้าวงแล้วกันนะถ้างั้น
มาเลยกลับมาเลย สิบเอ็ดคนพี่พี่วินมันอยู่บ้านกลางตัวนึงอ่ะเมื่อกี้
ไอ้เมิร์ฟยิงแล้ว
บ้านกลางอ่ะ
เออเรียบร้อยละ
ยิงแล้วพี่ยิงแล้วยิง
ยิงแล้ว
เออรู้แล้ว ว่าเดี๋ยวหูหนวก
<laughs> ไปใส่วะพวกนี้วะฮะสิบคนมันไปใส่
เอออ๋อ แล้วไอ้วอใครมาทิ้งตรงนี้วะเอ้ยเชี่ยโดนตีตึงกันน่ะ
มันเหลือตีเดียวมั้งเนี่ย ใช่หรือเปล่าเฮ้ยโคโน่ด้วยปะ
คนโดนตีตึงครับ
ใช่ใช่ใช่พี่พี่ที่ตึงที่ตึง
อาจจะตึงก็ได้นะ ไม่เท่าไหร่นะ เนี่ยเปิดโคโน่ใส่ก็ตายแล้วเนี่ยดาวแล้วโอ้โหมึงแถมันได้ไงวะมือ กูว่าแล้วทำไมมันดันแกนไม่ขึ้นซีซั่นเนี้ย
น้อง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 
ซีซั่นนี้ผมว่าขึ้นแกนพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปยืมรหัสเข้ามาเปล่าเราอะฮะ
ไม่ไม่ไม่พี่ขึ้นขึ้นวันแรกเลยขึ้นวันแรก
<laughs> ยีดเอาว่ะอยาอยาดีกว่าว่ะอยาดีกว่าว่ะดูน้องกูเอง <laughs> พี่อยากทำแคนดูอะทำแคนแล้วแบบทำแบบ
ไม่ขึ้น
test ทีละคนทีละคนแล้วก็แบบสัมภาษณ์แล้วก็แบบทำเป็น story อะแต่ทำมันทำยากตรงที่ว่า
อะไรอย่างงี้ปะ พี่ต้องไปดูแลตรงนั้นด้วยเข้าใจปะพี่
อืม
เอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ต้องหาคนสักคนนึงอ่ะให้ดูแล
มึงไง
แล้วก็พี่อาจจะแบบไปแล้วแล้วแล้วไอ้ โฟร์ เอ็กซ์ นี่แหละ โฟร์ เอ็กซ์ ให้เมิร์ฟทำก็ได้งั้นอ่ะ
โอ้ยแทนพี่สาวเต็มพี่เอาแต่สาว
พี่ก็แล้วแต่พี่ ไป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 ไอ้เมิร์ฟดูแลแขนด้วย
ไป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 คนที่ไปคนไปคนให้ออก
ยุบเลยยุบเลยพี่
เฮ้ยเฮ้ย
ให้ยุบยุบเลย
เฮ้ยยุบเลยป่ะ
แปดบวกทุกคนอะ
ยุบเลย ยุบโฟเอ็ก
ยุบเลยยุบเลย ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแล้วไม่ไม่ต้องแล้วโฟโฟเอ็กอะไรอะไรสาระว่ะ
ให้พี่ไม่ต้องทำแล้วไม่ต้องทำแล้ว
สุดยอดไอ้เหี้ย
โอเคไม่ใช่ผม
ยุบยุบยุบวันนี้พี่ยุบวันนี้เลย
ไอ้พวกแก๊งฮาเลมไอ้เหี้ย พวกนี้แม่งเตรียมไปฮาเลม
ไม่ค่อยจะไม่ไม่โอเคแต่งหนึ่งแล้วแต่งหนึ่งแล้วแต่งหนึ่งมาแต่งหนึ่งมาแต่งหนึ่ง
จะขี่มอไซค์ บีเอ็มหรือว่าอะไร สวมแม่เพชรเม็ดโตเท่าไข่
อารมณ์ดีเนาะ เย้ย
<laughs> ไม่เจอใครเลยอ่ะฝั่งเนี้ยไม่เห็นเลยอ่ะโล่งเลยอ่ะไม่มีวี่แววในการยิงเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเขาฟังเอ้ยเหี้ยไอ้ไอ้บ้านข้างล่างมีบ้านข้างล่างมี
อ้าวน่าพี่ว่าแล้วไอ้เมิร์ฟมันชักปืนจริงๆด้วย
ไม่รู้ไง
แล้วเมื่อกี้ผมยิงให้ผมเดินไปไม่เจอ
เออทำไมมันเดินไปไม่เจอวะหรือมันเพิ่งมาวะเออนี่ตายละ
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่แล้ว ไอ้เหี้ยเป็นคนโยกู
เออแบ็คอยู่กับมึงเลย
มึงจะมาต่อยกูทำไม
สวย กูชนะกูโหนสลิงแล้วกูชนะโอเคสวย <laughs> ไอ้เหี้ย
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วไม่ได้ทำอะไรอีกแล้ว
เฮ้ยคนข้างหน้าพี่คนข้างหน้าพี่อ่ะคนข้างหน้าพี่อ่ะไม่เห็นเหรอี้
ไอ้เห ย นึกว่ามันรู้ว่าโอ้โหเชี่ยแล้วตายแล้วกูโอ้ยเชี่ยถึงเวลาต้องทำบั๊กแล้วว่ะ
อยู่นิ่งๆปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยโกงแค่บักเลยเฮ้ยแค่บักเกียร์เฮ้ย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  เอามันมันไม่เห็นไม่เห็น
ไม่รู้ไอ้เหี้ยกูไม่สนอ่ะตอนนี้กูรอดก่อนนะไอ้เหี้ยกูไม่สนอ่ะ
เหี้ยเลยคนเหี้ยเลย
กูไม่สน ไม่สนอ่ะกูไม่สนอะไรทั้งนั้นอ่ะตอนเนี้ยอย่าอย่าน้องอย่าอย่าพี่ไม่ชอบอ่ะ
แรงเขาก็แบแล้วมึงดูดิไอ้เหี้ยพี่กูทำนึกว่าโดนแบนแต่กูโดนแบนอ่ะ
ชู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปช่วยเองพี่เดี๋ยวผมช่วย
เออไปจบเลยจบเลยพี่วินกูรอดละ
จ้า ไอ้เย้ยกูไปไหนไม่ได้แล้วมึงให้กูรอดทำไมมันแบ็คไอ้สัตว์ มันหากูอยู่มันหากูอยู่
อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละมันหาช่างมันดิพี่ช่างมันแหละเออ
กูอยู่นี่แหละกูอยู่นี่แหละ
แล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะ
เอ้ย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 
ไอ้ไอ้ยิงยิงรอดยิงรอดดิยิงรอดยิงรอด
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หาจังหวะดีๆแบบโผล่ยิงแม่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ชุบก่อนให้ชุบก่อน
เออ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มันหาพี่อยู่มันหาพี่อยู่เฮ้ยไอ้เหี้ยความหวังอยู่กับกูไอ้สัตว์โอ้โหขอร้องเลยไอ้เหี้ยจะทำอย่างนี้เลย
อยู่นี่แหละพี่อยู่นี่แหละพี่อยู่นี่แหละ
กูอยู่นี่แหละ
กระโดดไม่มีแสงอะพี่
เชี่ย
ถ้าพี่หลุดถ้าพี่หลุดออกจากเกมพี่
เมื่อกี้
กูไม่รู้ว่าจะหลุดหรือเปล่าไอ้เหี้ยแต่มันหากูอยู่มันไม่ยอมหนีอ่ะ
หลุดพี่จบนะ เฮีย
มันไม่ยอมหนีเลยโอ้โหมึงหนี
สู้ๆพี่
เลย
เถอะไปเถอะไอ้สัตว์ไปเถอะเหี้ยมันจะวนเวียน
เออ
โอ้
แถวนี้มึงดูดิเหี้ย
ร้อนมันไปร้อนไปเพราะว่าตรงนี้มันในวงไงมันก็เลยอยู่กันเฮ้ยแล้วไงอะครับ
ตอนนี้มันมันเป็นจุดผิดพลาดของเกมเองครับไม่ได้เกี่ยวกับผมนะ
เออไม่เกี่ยวว่าผมผมจะโดดไปข้างหน้าครับแต่ว่าผมอยากนั่งพัก
เออ เออผมเพิ่งรู้นะครับตรงนี้ไม่มีบั๊กนะผมก็เลยว่าเอ้ยหลบได้นี่หว่าอะไรเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับพี่ ใช่ครับ
โอ้ยเชี่ยถึงเวลาต้องทำบั๊กแล้วว่ะไป
ที่อื่นอาจจะมา
ไม่รู้ว่ากูจุกได้อยู่หรอกอะ
ไม่รู้ไม่รู้
ไอ้เชี่ยมันอยู่นี่
โอ้ อ้าวมีคนออกมามีคนออกมา ไปเร็วเร็วเร็ววิ่ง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 
บี
เขาก็ไป เออนั่งนั่งไปไปเอาไปรอดไม่ ช่ามันมาแล้ว
ไปเข้าไม่ได้แล้ว
ไป
ไอ้เชี่ย
จ้าวิ่ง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 
เห็นกูแล้วไอ้เหี้ย
อุ้ย หาหาที่อยู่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 
อยู่ไหนอยู่ไหนไอ้เหี้ยอยู่ไหนดีกว่าตอนเนี้ย
วิ่งวิ่งไป วิ่งหน้าไปวิ่งหน้าไปวิ่งหน้าไปแล้วแล้วค่อยอ้อมแล้วค่อยอ้อมไปแล้วค่อยอ้อมไปชุบ
ไอ้เหี้ยกูละงง
ไปพี่หลังมาหลังมาหลังมา
โอ้ ยไอ้เหี้ยชีวิต
พี่ไปชุบไปชุบมีไอวอลป่ะไอวอลไปตรงชุบไหมไอวอลไอวอลกันไอวอลกันเออไอวอลกัน
ไอ้ อ้า ไม่ทันไอ้เหี้ย
ไม่ไหว
แม่งเอ้
มันไม่ไปไหนเลย
ยกูว่าแล้วมันยังไม่ไปไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยไม่ได้เลยแต่ไม่ไหวครับมันไม่ได้จริงครับผมมันเฝ้าอ่ะมันไม่ยอมไปมันเหมือนมันแคมป์รอวงด้วยอ่ะไม่ยอมไปอ่ะเหี้ยไม่รอดครับผม